จ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
ครับขอโทษครับ
มาดูกี่คน
คุณดูกี่คน
เอาอะไรดี แสงเหนือ
ดูแสง
ตอนนี้กำลังสนุกกับไอ้นี่อยู่ สวัสดีค่ะทุกคนมาแบบไม่บอก มาแบบไม่บอก ทุกคนอย่าเพิ่งไปได้ไหมเดี๋ยวจะไปเอารูปน้ำพริกมาขึ้น เดี๋ยวโดนแจ้งเตือนแป๊บนึง มาแล้ว แป๊บนึงนะ เล่นอะไรเอ่ย นี่ โอเค เป็นไง น้ำพริก <laughs>
เปิดข้างหลังอีกอันก็ได้พี่ไฟ
เออว่ะ ลืม โอเค กินข้าวเสร็จแล้วเหรอ
ดู
กินเสร็จแล้วจ้า โอ้แสบตาว่ะ
ไม่ได้ทำ
อยากนั่ง
นี่
สวัสดีนะทุกคนนะคะ แวะมาทักทายแบบไม่บอกไม่กล่าวด้วย ทำอะไรกันอยู่ ปักตะกร้าก่อน ปักอะไรดี อ้าว ค้าง สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่บนรถ ก็เลยมา ไลฟ์เล่นๆ อยู่บนรถจ้ะ ใกล้ถึงยัง ถึงไหน ขับรถกลับค่ะ ขับรถดีๆมี ขับรถดีๆทุกคน
ถ้าเปิดเกียร์ตัว
ทำอะไรกันน่ะ
รู้ทางแล้วนะจะเปิดไหม รู้ทางแล้วนะ
เปิดก็ได้ ไม่ต้องเปิดก็ได้
แต่ก็อยากฟังที่กูพูดอะ ออกเลย
อะไรอะ
เปิดสิ
น้ำพริกไง อุ้ยเขาบอกว่าน้องละเมิดอะไรอะ ละเมิดอะไรไม่ได้ละเมิดนะ เราขายน้ำพริกอยู่เนี่ย
บนรถเน้นพูดปะ
ฮะ
กินข้าวน้ำพริก
น้ำพริกน้ำพริก
สิ
กินข้าวน้ำพริกสิจ้ะ ถึงได้สะได้สวย อ่ะ เนี่ย ปักหมุดไม่ได้อีก เป็นไรอ่ะ
มีน้ำหอมเอาน้ำหอมไปโชว์ไหม
โห สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า
ไม่ได้ไลฟ์แล้วหรอทำไมเงียบจัง
อยู่กับพี่ค่ะ
กำลังถาม
อะไร
กำลังถามว่าไม่ได้ไลฟ์แล้วหรอทำไมเงียบจัง
ไลฟ์อยู่ อืม รถติด
จังหวะ
อืม
เราต้องพูดสะพานมา
รถติดมากๆเลย วันนี้ใครไปเจอกันหน้างานบ้าง กลับบ้านหรือยังจ๊ะ กลับบ้านหรือยัง อืม แท้แด Hello everyone คุณสวยค่ะสแน็คไปไหนสแน็คก็กลับสิจ๊ะ เฮ้ย ง่วงเฉย
เสียงกูออกได้แค่นี้แหละ
ฮะ ไม่ต้องเสียใจมีเราเจอกันอีกยาวๆพี่พัดทานอะไรหรือยัง กินขนมปังไว้ละ
ต้องเกิด
อะไรอะ
อุ้ยสองติ๊กเกอร์เลย Is
ที่มันทานแค่พอแค่แดง เป็น คนโบ
look pretty and beautiful today.
เห็นปะ
Thank you. Oh, Denim.
ตามคอนโดเนาะ
I miss you นะ
แถวเนี้ย
I miss you.
How are you Daydream? Miss you too. ขนมที่แปลว่า snack หรือเปล่าคะ
ขนมปังค่ะ
อะไร
ขนมปัง
อันนี้อะไรวะ
ช่องจริงบอ คืออะไร
ช่องจริงเปล่า
รู้
อ้าว
แต่หมายถึงว่าทำไมเขาถึงถามว่าช่องจริงไหม
จริงค่ะ
จริงจ้า เฮ้ยเพลงเราถึงไหนละแค่เริ่มต้นแค่นั้นเหรอ
ใช่ เขาบอกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวรอใส่ ลองอย่างอื่น
รอพี่พัดไลฟ์ทุกวัน ฉันรอเหมือนฉันรอเธออยู่ที่ท่าน้ำทุกวันปะ <laughs> และคืออะไรรู้ปะอีเฟรมที่มันตัดหัวออกไปบางทีก็หัวสั้นหัวยาว ตลกอะ อืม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  กลับมาจากพี่นอนและง่วงโอเค กู๊ดไนท์ จะไปไหน กลับแล้ว
ใส่น้ำตาลครึ่งกับ ตั้งแต่ไปโรงเรียน
เห็นชื่อไม่เหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามโหราศาสตร์ดวงดาว หล่อจังหมายถึงคนข้างๆ คนข้างๆไม่หล่อนะคนข้างๆสวย ผิดละ If the world was better, I wanna be next to you. ไหนบอกจะไปกินข้าว ไปมาแล้วจ้า กินข้าวจนอิ่มจนจะเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ย
หนูไม่ได้ลงอ่ะ
อะไร
พี่โด
อะไร
นี่ไง
คืออะไร เออ ทำไมเหรอ
เห็นพี่โดลงเฉยๆเลยคุยกับพี่โด
อ๋อ ก็นั่งอยู่ด้วยอะ อะไรวะ
เอาแหละ
Thank you for share นะคะเดดีม
เสนอเสนอเรียกว่าแง่นแกน
ภาษาอีสานเรียกว่า
ไม่รู้
เห็นแก่
แฮนแก
เอ้ย
เงี้ยนแก
วันนั้นหนูนั่งท่องภาษาจีนอยู่อะไรนะกินข้าวหรือยังอะไรนี่อะไรนะ อะไรฝันเลย
หนีชื่อฟ่านเลยมา
นี่นี่ซื่อฮะ
หนีชื่อฟ่านเลยมา
หนีชื่อหนีชื่อฟ่านเหรือมา
แปลว่าอะไร
กินข้าวยังก็พูดอยู่ โธ่
รู้จักแต่ หนีห่าว
你好你好
เออ
หนีห่าวต้าเจะห่าว หวอเจี้ยว
<laughs> เข้ามาตกใจเลยน้ำพริกปึ้งใหญ่มาก
ขอดูก่อนนะใหญ่ขนาดไหน
เข้าไปดูดิ
โอ้
โอ้โห
รู้แล้วทำไมหมอไม่ปักตะกร้า
background ข้างหลังเลย
พี่พัดจะใส่อารมณ์พี่บอกพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่ใส่อารมณ์ตรงไหน
พี่เอาโค้กพี่เอาโค้กไหมคะ
พี่ไม่ได้ พี่บอกพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ไง
พี่กินน้ำโค้กไหมคะ
ไม่กิน
ทำไมพี่ไม่กิน
ก็ไม่หิวก็คือไม่กินไงน้องน้องงงอะไรคะ เออน้องงงอะไรเอ่ย
ส่งได้เลยค่ะน้ำตาลหนึ่งกระสอบ
เออ
ใช่ค่ะน้ำตาลปี๊บด้วยค่ะ
น้องงงอะไร
น้องไม่ได้งง
เออถ้ากินก็คือจะบอกว่าหิว
พี่ใส่ลมทำไม
กูไม่ได้ใส่อารมณ์
ดูด
ไม่สนละไม่สนต่อ
พี่น้ำตาลตกเหรอคะไม่ตกก็เพิ่งกินของหวานมาตกอะไร
ตกค่ะ
มึงลืมให้กินอะไรปะ
ดูไลฟ์พี่ชายอยู่ฮะ
เต้ยมึงลืมสั่งอะไรให้กินปะ
ฮะ
กาแฟหรืออะไรลืมให้กินไหม
กินครบหมดแล้ว
เบียดเบียดเก่งมอไซค์
เบียดแรงหนาอย่าอยู่อย่างนั้น
เออ เบียดทำไมทางเยอะแยะ
เออเบียดขนาดนี้สิ่งเข้าไปในรถอะ
โอ้ ยกูจะเป็นบ้า
เฮ้ยเราเล่น
ใส่กูลงแยกหน้าดิ
ทุกคน เดี๋ยวเราไปก่อนนะเราวีนละ เราวีนจริง
เราบ้าละ เราเริ่มเป็นบ้าแล้ว
แป๊บ
น้องไปแล้ว
เราต้องลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราปี